เนาะก็มีกันทุก เกือบทุกบ้านเนาะเกือบทุกบ้านหน่อไม้ก็เลยเอามาแค่นี้เนาะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ไข่เจียวค่ะ เป็นเมนูที่ทุกบ้านชอบกินกันเนาะไข่แค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะทานด้วยกันค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ทานด้วยกันค่ะ หน่อไม้ต้มชุดหน้านี้มันเสนอนะคะนี่ค่ะ เมนูง่ายๆเลยเนาะเมนูง่ายๆแต่กินได้ อร่อยด้วยเนาะ ก็นำเสนอนะคะนี่ค่ะ เมนูง่ายๆเลยเนาะเมนูง่ายๆแต่กินได้ อร่อยด้วยเนาะ ก็ เมนูไข่เนาะ ไข่เจียวไข่ต้มไข่ดาวสารพัดไข่สารพัดเมนูไข่เนาะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆแค่นำเสนอนะคะนี่ค่ะ เมนูง่ายๆเลยเนาะเมนูง่ายๆแต่กินได้ อร่อยด้วยเนาะ ก็ เงียบ <laughs> เงียบแต่จะมีรถไอ้นี่เยอะเนาะรถ เขาเรียกรถอะไรรถอีแตนอีแตนเนาะเขาก็จะบรรทุกพวกผลผลิตก่อนนะบ๊ายบาย บรรทุกของบรรทุกอะไรไปทำเกี่ยวกับการเกษตรเนาะ อันนี้ไปโคราชมาเนาะ <coughs> ไปสวนที่โคราชก็เลยเอา พี่บ้านสวนข้างข้างมันเสนอนะคะนี่ค่ะ เมนูง่ายๆเลยเนาะเมนูง่ายๆแต่กินได้ อร่อยด้วยเนาะ ก็ ไม้ก็จะอ่อน เห็นเพื่อนๆเขาลงหน่อไม้กันเต็มเลยเนาะ ตามชนบทเนาะเขาก็จะมีหน่อไม้ต้มต้มนะคะนี่อ่อนๆเลยนะคะ หน่อไม้ต้มเนาะ กินกับน้ำพริกอร่อยมากนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยเนาะแล้วก็ไปทำได้หลายเมนูเนาะหน่อไม้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มาทานข้าวกันค่ะ มาดูค่ะ วันนี้ก็มีเมนูอะไรมาให้ เงียบ <laughs> เงียบแต่จะมีรถไอ้นี่เยอะเนาะรถ เขาเรียกรถอะไรรถอีแตนอีแตนเนาะเขาก็จะบรรทุกพวกผลผลิต สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มาทานข้าวกันค่ะ มาดูค่ะ วันนี้ก็มีเมนูอะไรมาให้มันนะคะ ผักกะหล่ำดองเนาะแล้วก็มี ถั่วงอกนะคะ มีถั่วงอกดองด้วยก็จะเสียงดังนะรถเนาะ เพราะว่าตามชนบทมันก็จะเงียบเนาะเพราะรถวิ่งเสียงรถมันก็จะดังหน่อย เนาะก็เป็น เงียบ <laughs> เงียบแต่จะมีรถไอ้นี่เยอะเนาะรถ เขาเรียกรถอะไรรถอีแตนอีแตนเนาะเขาก็จะบรรทุกพวกผลผลิตต้มนะคะนี่อ่อนๆเลยนะคะหน่อไม้ต้มเนาะ กินกับน้ำพริกอร่อยมากนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยเนาะแล้วก็ไปทำได้หลายเมนูเนาะหน่อไม้นะคะ อะไรเงี้ยเนาะมีหลากหลายนะคะนี่ แล้วแต่เรื่องนำเสนอนะคะนี่ค่ะ เมนูง่ายๆเลยเนาะเมนูง่ายๆ แต่กินได้ อร่อยด้วยเนาะ ก็ ไม้ก็จะอ่อน เห็นเพื่อนๆเขาลงหน่อไม้กันเต็มเลยเนาะ ตามชนบทเนาะเขาก็จะมีหน่อไม้ต้มบรรทุกของบรรทุกอะไรไปทำเกี่ยวกับการเกษตรเนาะ อร่อยมากๆค่ะ คลิปนี้ก็จบก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวขอตัวกินครับเมนูไข่เนาะ ไข่เจียวไข่ต้มไข่ดาวสารพัดไข่สารพัดเมนูไข่เนาะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆเงียบ <laughs> เงียบแต่จะมีรถไอ้นี่เยอะเนาะรถ เขาเรียกรถอะไรรถอีแตนเนาะเขาก็จะบรรทุกพวกผลผลิตเมนูไข่เนาะ ไข่เจียวไข่ต้มไข่ดาวสารพัดไข่สารพัดเมนูไข่เนาะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆข้างบ้านสวนพี่เขาเนาะเขามีต้นหน่อไม้ ก็เลยเอามา อยู่กับธรรมชาติเนาะบ้านสวน อะไรเงี้ยเนาะมีหลากหลายนะคะนี่ แล้วแต่เลือก เมนูง่ายๆนะคะ <laughs> เมนูน้ำพริกนะคะเนาะเมนูน้ำพริกเป็นเมนูที่ทุกบ้านชอบกินเนาะน้ำนะคะผักกะหล่ำดองเนาะแล้วก็มี ถั่วงอกนะคะมีถั่วงอกดองด้วยข้างบ้านสวนพี่เขาเนาะเขามีต้นหน่อไม้ ก็เลยเอามา อยู่กับธรรมชาติเนาะบ้านสวนธรรมชาติดีเนาะ ยังไม่ได้กินเลย นี่ค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ข้างบ้านสวนพี่เขาเนาะเขามีต้นหน่อไม้ ก็เลยเอามา อยู่กับธรรมชาติเนาะบ้านสวนแค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะทานด้วยกันค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ทานด้วยกันค่ะ หน่อไม้ต้มชุดหน้านี้ เงียบ <laughs> เงียบแต่จะมีรถไอ้นี่เยอะเนาะรถ เขาเรียกรถอะไรรถอีแตนเนาะเขาก็จะบรรทุกพวกผลผลิต สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะมาทานข้าวกันค่ะ มาดูค่ะวันนี้ก็มีเมนูอะไรมาให้อันนี้ไปโคราชมาเนาะ <coughs> ไปสวนที่โคราชก็เลยเอา พี่บ้านสวนข้าง หน่อไม้ต้มนะคะก็หน่อไม้ต้มก็มี ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะก็มีกันทุก เกือบทุกบ้านเนาะเกือบทุกบ้านหน่อไม้มะเขือเนาะแล้วก็ ผักดองรวมนะคะก็จะมี ต้นหอมดองมีผักกะหล่ำอันนี้ไปโคราชมาเนาะ ไป ไปสวนที่โคราชก็เลยเอา พี่บ้านสวนข้าง เงียบ <laughs> เงียบแต่จะมีรถไอ้นี่เยอะเนาะรถ เขาเรียกรถอะไรรถอีแตนอีแตนเนาะเขาก็จะบรรทุกพวกผลผลิต สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มาทานข้าวกันค่ะ มาดูค่ะ วันนี้ก็มีเมนูอะไรมาให้มันนะคะ ผักกะหล่ำดองเนาะแล้วก็มี ถั่วงอกนะคะ มีถั่วงอกดองด้วยทางบ้านสวนพี่เขาเนาะเขามีต้นหน่อไม้ ก็เลยเอามา อยู่กับธรรมชาติเนาะบ้านสวน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มาทานข้าวกันค่ะ มาดูค่ะ วันนี้ก็มีเมนูอะไรมาให้ อร่อยมากๆค่ะ คลิปนี้ก็จบก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวพริกเนาะ น้ำพริกก็จะมีหลากหลาย น้ำพริกมะม่วง น้ำพริกมะนาว น้ำพริกกะปิ น้ำ <laughs> กะปิกับมะนาวอันเดียวกันเนาะ น้ำพริกมะขามป่นก็จะเสียงดังนะรถเนาะ เพราะว่า ตามชนบทมันก็จะเงียบเนาะเพราะรถวิ่งเสียงรถมันก็จะดังหน่อย เนาะก็เป็น สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ มาทานข้าวกันค่ะ มาดูค่ะ วันนี้ก็มีเมนูอะไรมาให้มี หน่อไม้ต้มนะคะ ก็หน่อไม้ต้มก็มี ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะก็มีกันทุก ทุกทุกเกือบทุกบ้านเนาะเกือบทุกบ้านหน่อไม้ดี หน่อไม้ต้มนะคะ ก็หน่อไม้ต้มก็มี ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะก็มีกันทุก ทุกทุกเกือบทุกบ้านเนาะเกือบทุกบ้านหน่อไม้บรรทุกของบรรทุกอะไรไปทำเกี่ยวกับการเกษตรเนาะ นะคะผักกะหล่ำดองเนาะแล้วก็มี ถั่วงอกนะคะ มีถั่วงอกดองด้วยก่อนนะบ๊ายบาย หน่อไม้ต้มนะคะ ก็หน่อไม้ต้มก็มี ช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะก็มีกันทุก ทุกทุกเกือบทุกบ้านเนาะเกือบทุกบ้านหน่อไม้ก็เลยเอามาแค่นี้เนาะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ไข่เจียวค่ะ เป็นเมนูที่ทุกบ้านชอบกินกันเนาะไข่ อันนี้ไปโคราชมาเนาะ ไปสวนที่โคราชก็เลยเอา พี่บ้านสวนข้างข้างถั่วงอกดองด้วยนะคะถั่วงอกดอง ผักรวมดองนะคะ นี่ค่ะไม่ได้เอาผักกาดดองมา เพราะว่าไม่ค่อยชอบกินผักกาดดองเนาะก่อนนะบ๊ายบาย เมนูง่ายๆนะคะ <laughs> เมนูน้ำพริกนะคะเนาะเมนูน้ำพริกเป็นเมนูที่ทุกบ้านชอบกินเนาะน้ำบรรทุกของบรรทุกอะไรไปทำเกี่ยวกับการเกษตรเนาะ ก็แล้วแต่ชอบเนาะ น้ำพริกก็จะขาดไม่ได้ก็คือผักนะคะ นี่ค่ะ ก็มีมะเขือนะคะ แล้วก็มีข้างบ้านสวนพี่เขาเนาะเขามีต้นหน่อไม้ ก็เลยเอามา อยู่กับธรรมชาติเนาะบ้านสวน อันนี้ไปโคราชมาเนาะ <coughs> ไปสวนที่โคราชก็เลยเอา พี่บ้านสวนข้างมะเขือเนาะแล้วก็ ผักดองรวมนะคะ ก็จะมี ต้นหอมดองมีผักกะหล่ำ เมนูง่ายๆนะคะ <laughs> เมนูน้ำพริกนะคะเนาะเมนูน้ำพริกเป็นเมนูที่ทุกบ้านชอบกินเนาะน้ำธรรมชาติดีเนาะ ยังไม่ได้กินเลย นี่ค่ะมาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ